สบายดีป่าลุงมาพอกับสองน้องแคน มื้อนี้ก็ สิเฮ็ด สาลีกระโพดบ่หรือว่าสาลีตัวนี้ หรือว่าแตงบ่บ่แม่นแตงบ่ลุงเอ้ย เออแม่นแล้วนะแม่แตง เอาน้ำพายขึ้นไปโฮดปรุงเลย น้องแคนว่าพี่กับขอโทษขออภัยเวลาไปเลย โอ้คือสาวกูเก่าแท้บ่บัดนี้ เป็นหยังบ่เนาะ เธอเท่านั้นบ่ ทิ้งเขา ถ้าหยังอะ หยัง บ่มันมันบ่ได้ลง อืม อืม เอ้าบ่ขึ้นจ้ะ มาอยู่ลัดแล้ว มาอยู่ลัด มาอยู่ลัด อืม อือฮึ อืม ไปเฮ็ดอยู่ ให้หน้าผู้ลุงเลย อือฮึ เท่านั้น ไปกันเลยปะลุง ไปตาสีแพ้วหยอกกันเดียวนี่ค่ะ ตาพ่ออยู่ดอก ให้เดียวปะลุงเลย ตื้อตรงนั้นตัวจะดึง กระทันปรุงเลย แก่นะ ไป หด มักถั่ว มักแตง ไปหดพืชเป็นไง ต้นพืชเลย ต้นง่าย สติสบายดีปะลุงปะลุง กล้องจากมืดบอปะลุง ว้าย ไอ้ไผ่พวกกล้องขอโทษขออภัยเวลาปะลุง กอหัวน้องแคนไปเบิดเลย ก็มัน ตอนนั้น จะไม่ตอนนี้ ตอนนั้นก็ชิ ควาย ว้ายยายา อย่ามันชนเดี๋ยวปะลุงเลย อืมฮึ
น้องแคนมาครับเร็ว
ครับบ่เป็น
มาลูกมา พอสิถ่ายมา
ครับไปใช้
ครับขึ้นไปใส่ มึงบอกพ่อ
มาหอดจะปะลุงน้องแคนก็เดียวว่าโทษมันถ่วงแต่กด มาหดบอก หดบล็อกเลยบ่ให้มันแข็ง แต่กันแม่นแนวหรือบ่ มันบ่เปื่อยบ่ปะลุงเลย ปะลุงลองแม่นมาเบิ่งดู มันบ่เปื่อยบ่ นี่ก็เป็นทรายกับหินปะลุงเลย ไปเบิ่งเสาตัวยอปะลุง ฮะ ทุ่มเรียบร้อยบ่ปะลุง ฮะ ทุ่มเรียบร้อย
แม่น้องมันเหยียบมาเกาะ
โอ้ my god มีเหรียญอยู่วางนี้ น้องแพตตี้ มันมีเหรียญ อยู่วางนี้
นี่เลี้ยมันเอาบ่ได้
รีบขุดแล้วน้องคติว่าอยากน้องคติ รีบขุดเอา
ต้องแฟนรอดิโอ ได้มามาลองหน้าคนครึ่งนะ ต้องแฟนรอดิโอ
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลูก จังเลย
ตัวนี้คือบ่ได้โอบหยังเลยบ่ มีแต่ มีแต่พังอันนั้น
เขายังไม่ได้โอ
เออเขาเจ้ายังว่าท่านโอบมีแต่ช่องอันนี้ปะลุง
เดี๋ยวที่เรื่องเขา
มันถอนออกบ่ได้ปะลุง อยู่ตรงนี้ ว้ายตกตะลุก ตกตรงมักเลย เริ่มขึ้นบ่ได้ซ้ำน้องกะตี้ซอยแน่ ค่อยขึ้นบ่ได้ โอ้ยมาซอยวันนี้เดี๋ยว ลุงก็ขึ้นอ้าวเจ้าพลังมายังรีบขึ้น เออ เออขึ้นได้เลย ตัดน้ำใส่บน ลาดีเด้อป่าลุงฝากเบิ่งฝากเสริมส่งน้องแคนฝากเป็นกำลังใจให้ส่งน้องแคนเด้อป่าลุงพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สวัสดีป้าลุงหมดสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแคนหน่อยเด้อป้าลุง ร้านก็ขึ้นมากด บล็อกป้าลุงว่า
ไปแล้ว
แข่งไว้